ผลการลอกหน้าดินในวัดก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าดินไม่พอจะถมที่นะครับ ดินไม่พอนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 500 เที่ยว 500 เที่ยวเนาะ แต่ตอนนี้เราจะไล่เอาต้นไม้ออกจากแนวเนี้ย เพราะว่ามันถี่เกิน มันถี่เกินแล้วทำให้เวลาเนี่ยมันก็จะไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เราจะเว้นไว้ช่วงละ 4 เมตร 1 ต้น 4 เมตร 1 ต้น 4 เมตร 1 ต้นนะครับ ต้นงิ้วก็มีต้นงิ้วหนาม เราจะเอาไว้ให้คนปีนเล่นครับ ต้นไทรเอาไว้ ตอนนั้นเอาออก กอไผ่ กอไผ่ต้นนี้จะเอาไว้กินหน่อมัน ไว้ทำแกงหน่อไม้ ที่เหลือต้นตะเคียนก็จะเก็บไว้นะครับผม ที่เป็นต้นมะหมี่ต้นอะไรก็จะเอาออกไป ก็กิ่งไผ่กิ่งอะไรเราก็รื้อตัดแต่งครับ ตัดแต่งให้มันดูดี เดี๋ยวจะทำ เวลานี่ก็ได้ทำที่ล้อมรอบให้มันดูสวยงาม ก่ออิฐก่อถือปูนไว้นะครับ เราจะเอาต้นตะเคียนต้นนั้นออกมาไว้ปลูกที่ตรงใหม่ เราจะทำเว้นช่วงไว้ที่ละ 4 เมตร 3 เมตร 4 เมตร เอาไว้ผูกเปล อันนี้เอาลง เอาออกเลยครับ อันนี้คือมันรก มันรก มันทำให้แนวที่จะก่อสร้างศาสนสถานอีกหลายๆ อย่างมันยากลำบาก ถ้ามันโต ถ้ามันโตจะเอาออกยาก ล้มไว้งี้ก็ได้ เดี๋ยวให้เขามาทอน ก็ล้มไปหลายต้นนะครับล้มไปหลายต้น เดี๋ยวเหลือค่อยมาทอนนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว จงต้นมะม่วงไว้นะครับ ต่อพวกนี้ก็เอาออกต่อพวกนี้เอาออก ต้นบก เอาออกเรือไว้ เอาออก บกเล็กกึ่งได้ไหมกึ่ง ล้อมไปล้อม กึ่งออกมาปงไว้ให้คนอื่น แต่ตามเขาซื้อขายกันนะต้นบก ตามหลักหน้าไว้ ช่าง เฮ้ยต้นม่วงไม่ได้กินลูกหรอก ตัดงาแล้วตัดปลายแล้ว ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่รับชม เดี๋ยวทำเสร็จแล้วค่อยดูผลงานครับ